นี่เป็นภาพการเดินทางเพื่อเข้าสู่โรงเรียนบ้านหินตั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เพื่อไปตรวจเยี่ยมนิเทศติดตามการจัดการศึกษาเยี่ยมเยียนครูนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล การเดินทางที่ต้องผ่านป่าลำห้วยลำธารขับรถไปตามลำน้ำลัดเลาะหุบเขาที่ตลอดเส้นทางต้องมีช่างคอยวัดระดับน้ำไปเรื่อยๆเพื่อให้มั่นใจว่ารถทุกคันสามารถวิ่งผ่านไปได้อย่างปลอดภัย
นี่นะคะต้องมีการเช็ค ระยะของน้ำอยู่ตลอดทางนะคะว่า ข้างหน้าที่เรากำลังจะไปนั้นนะคะ น้ำลึกแค่ไหนแล้วก็รถสามารถที่จะผ่านได้หรือไม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังที่จะให้ช่างนะคะ ลงไปสำรวจเส้นทางแล้วก็สำรวจ ลำน้ำที่เรากำลังจะใช้เส้นทางผ่านไปค่ะ
การเดินทางในครั้งนี้ใช้รถโฟร์วีลยกสูงจำนวน 9 คัน ซึ่งนอกจากคณะนิเทศติดตามแล้ว ยังมีช่างประจำรถทุกๆคัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าระหว่างทางจะเป็นอย่างไร อะไหล่ต้องพร้อมสำหรับการซ่อมรถและการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุกลางป่าได้เสมอ โรงเรียนบ้านหินตั้งเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ที่ได้ชื่อว่ากว่าจะถึงโรงเรียนมีการเดินทางที่ไม่ธรรมดา ซึ่งโรงเรียนตั้งอยู่ในหมู่บ้านจะแก่ของอำเภอสังขละบุรี การเดินทางเข้าออกต้องผ่านป่าอุทยานทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก มีระยะทางห่างจากตัวอำเภอสังขละบุรี 80 กิโลเมตรแต่ใช้เวลาเดินทางไปกลับถึง 3 วัน ซึ่งในช่วงหน้าฝน ครูผู้อำนวยการโรงเรียนต้องพบเจอกับความยากลำบากไม่น้อยในการเดินทาง หรือการจัดส่งอาหารกลางวัน
ทีมงานของกาญจนบุรีเขต3นะครับนะเราก็เดินทางกันตั้งแต่ 8:30นะเกือบ9 โมงนะตอนนี้ก็ เกือบจะ5 โมงเย็นแล้ว ก็ครึ่งทางแล้วเป้าหมายของเราคือโรงเรียนบ้านหินตั้ง แต่ดูเส้นทางแล้ววันนี้น่าจะไม่ถึงแล้วเลยขอพักตรงนี้ก่อนนะครับนะหรือว่าคำนวณแต่ประมาณการว่าพรุ่งนี้เราจะไป หินตั้งไหวไหม นะบวกกับภารกิจเวลาที่จะต้องกลับไปทำงานข้างนอกนะตรงนี้ไม่มีสัญญาณส่งสัญญาณไม่ได้นะครับนะเป้าหมายจริงๆคือต้องการมาเยี่ยมนะพี่น้องเพื่อนครูปีละครั้งนะครับนะว่าอยู่ในชายตะเข็บอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแห่งนี้กันมาทั้งหมดวันนี้ก็ประมาณสัก40 กว่าเกือบ50 นายนะครับนะทำไมต้องมาเยอะขนาดนี้นะท่านผอ.ก็เห็นสภาพแล้วนะถ้ามาคนสองคนนะหมดสิทธิ์นะครับนะรถหมดสิทธิ์กลับไม่ได้
การเดินทางในครั้งนี้เป็นการตรวจราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและการนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เยี่ยมเยียนนักเรียนครูสร้างขวัญและกำลังใจในการจัดการศึกษา
นี้นะครับ วันนี้ที่จริงเนี่ย นะผมเองก็ได้รับมอบหมายจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านที่เปากนันนะครับให้ มาตรวจเยี่ยมโรงเรียนนะครับในแนวตะเข็บชายแดนของ กาญจนบุรี 3คุณครูนะครับที่มาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นครูจากตชด.หรือตปส.ก็ตามนะครับเป็นการให้โอกาสแก่เด็กนะครับในพื้นที่อย่างแท้จริงเพราะว่า เฉพาะการเดินทางนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ สนุกสนานมากนะครับนะกว่าจะผ่านเส้นทางมาได้นะครับแล้วก็เหมือนที่บอกว่าวันนี้ผมโชคดีที่สุดที่มีโอกาสได้มาถึงก่อนที่ พระอาทิตย์ตกดินความเสียสละนะครับของคุณครูไม่ว่าจะเป็นจากตชด.หรือจากสพฐ.เราก็ตามที่มาทำงานอยู่ในแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็เส้นทางการเดินทางที่ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับผม ให้กำลังใจคุณครูแล้วก็คิดว่าจริงๆสพฐ.เราเนี่ยนะครับก็น่าจะมอง ถึงคุณครูที่อยู่ในแนวตะเข็บนี้มากให้มากนะครับว่าสิ่งที่เขาควรจะได้รับสวัสดิการต่างๆที่ได้รับจากสพฐ.
อีกทั้งเป็นการบูรณาการร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีเพื่อเป็นการส่งต่อนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลให้กับโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาตามนโยบายของโครงการกองทุนการศึกษาภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์เพื่อเพิ่มโอกาสและทางเลือกให้นักเรียนทุกคนมีที่เรียนหลังจบการศึกษาภาคบังคับ
ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ท่านเลขาธนุวงศ์จินดา ท่านได้มอบไว้ว่าเรียนดีมีความสุข แล้วก็เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียน ลดการตกหล่นทางระบบการศึกษาของลูกๆนักเรียนนะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีก็เลยได้จัดทำโครงการเพื่อมาดูระบบการส่งต่อจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรี 3 โดยวันนี้มาที่โรงเรียนบ้านหินตั้งสาขาบ้านทีไรป้านะครับ
โรงเรียนอุดมศิษย์ก็เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาในความดูแลของท่านองค์มนตรีไพบูลย์นะครับ เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษา ที่มีความหลากหลาย ในเรื่องของหลักสูตรนะครับ วันนี้เรามีเรื่อง เด็ก ที่มาเรียนกับอุดมศิษย์มากขึ้นทุกปี เพราะว่า เราได้มีการแนะแนวเด็ก เป็นอย่างดี วันนี้เราได้มาแนะแนวที่โรงเรียนหินตั้งสาขาที่ไร่ป้า
โรงเรียนบ้านหินตั้ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายสุภวัฒน์ศรีชาย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน 406 คน ครู 24 คน โดยนักเรียนที่นี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บางก็เป็นนักเรียนแถบประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากด้านของการเดินทางที่ทรหดแล้ว ณ ที่แห่งนี้ยังไม่มีไฟฟ้าและไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งทำให้การบริหารจัดการต้องล่าช้ากว่าปกติ แต่เมื่อเขตพื้นที่เข้าใจปัญหา รับรู้บริบท ก็สามารถบริหารจัดการภายใต้ทรัพยากรอันจำกัดได้เช่นกัน
พบปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ในด้านของการ ใช้เทคโนโลยี ซึ่งขาดความพร้อมนะ มีข้อจำกัดในด้านของไฟฟ้านะฮะสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ต ทำให้การติดต่อสื่อสารการเรียนต่าง ๆ เนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ทันกับโรงเรียน ในพื้นที่ราบนะครับ
ฝั่งทางนี้เป็นพื้นที่ภูเขานะครับ ถือว่า เอาชีวิตมาประชุมได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่า ผมเข้าใจเลยครับเข้าใจครับ
ไม่เคยเห็นสภาพการเดินทางแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเคยอยู่ในพื้นที่ราบ แต่พอมาเห็นการเดินทางแบบนี้ ความรู้สึกแรกก็คือ สงสารคุณครูที่เขาขึ้นมา แล้วพอขึ้นมาเสร็จเนี่ยเขาเป็นคนที่เสียสละมากค่ะ ที่จะมาสอนเด็กในท้องที่กันดารแบบ
ถ้าพูดถึงความยากลำบากเรื่องการบริหารก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางใช่มากกว่า แต่ว่าถ้าเรื่องการบริหารงานเราก็มีรูปแบบที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าก็เราปฏิบัติงานตามนโยบายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งครูหรือว่า บุคลากรทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วด้วยนะครับเขาก็ชำนาญค่อนข้างจะชำนาญกับพื้นที่ตัวเอง และก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นครูที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่า บรรจุมาใหม่นะครับ ก็น้องๆก็ถือว่าปรับปรุงตัวหรือว่า พยายามปรับตัวเองให้เข้ากับพื้นที่ได้ดีนะครับ แล้วก็ การอยู่ส่วนใหญ่ของเราความเป็นอยู่ก็คืออยู่กันตามรูปแบบก็คือเหมือนพี่ๆน้องๆกันครับสำหรับที่สาขาตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เราอยู่กับโรงเรียนตชดนะครับ แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องครูเรื่อง การขนส่งอาหาร และก็การทำงานทุกอย่างก็เอื้อให้กันครับ
และกิจกรรมสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ณ โรงเรียนบ้านหินตั้ง สาขาบ้านทิไลป้า วันนี้ตรงกับวันลอยกระทง เด็กๆได้เตรียมทำกระทงไว้ต้อนรับคณะ มีการแสดงต้อนรับ และพาคณะร่วมกิจกรรมฟาดข้าวไร่ วรางคณาดอกกฐินนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 รายงาน
เพราะเราคือคุณครูที่ให้ความรู้เด็กที่อยู่ห่างไกล แม้จะเหน็ดเหนื่อยยากเพียงใด ก็ไม่ย่อท้อ สพป.กาญจนบุรี หน้าที่ที่นี้คือเขต3เรามุ่งมั่นเพียรพยายามสร้างงานการศึกษา มีอำเภอไซโยกทองผาภูมิถิ่นที่อยู่สูงคือสังขละบุรี จะขอตั้งมั่นในคุณความดีปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเด็กเก่ง